ปัจจุบันนะคะหมู่บ้านเอื้ออาทรเนินพลับหวานนะคะก็ได้มีการคัดเลือกคณะกรรมการขึ้นมานะคะเพื่อดูแลกันเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคณะกรรมการชุดนี้นะคะจะเป็นตัวแทนของหมู่บ้านในเรื่องใดบ้างและคณะกรรมการชุดนี้มีใครกันบ้างนะคะวันนี้พวกเขาอยู่ในรายการกับเราแล้วค่ะขอต้อนรับนะคะทางด้านคุณรณชัยณัฐีเจริญประธานกรรมการค่ะท่านที่สองนะคะคุณสุรินทร์อมาตย์อมาตยนูนะคะรองประธานกรรมการรวมไปถึงนะคะคุณบุญชูว่องไวชนรองประธานกรรมการค่ะแล้วก็รวมไปถึงคุณเฉลิมพรณัฐีเจริญนะคะคนนี้เป็นเหรัญยิกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รวมไปถึงคุณลุงที่นั่งอยู่ทางด้านนู้นด้วยนะคะสวัสดีค่ะอ่ะก่อนอื่นเลยนะคะต้องมีการแนะนำตัวกันสักนิดนึงค่ะแนะนำตัวกันเลยค่ะ
ครับผมผมรณชัยนทีเจริญนะครับเป็นประธานชุมชนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีธุรกิจเอ่อมีอาชีพเป็นธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ให้เป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์ครับ
อืมจะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของอาสาอสังหาริมทรัพย์
ครับผม
ค่ะ
ครับผมสุรินทร์อมตยนูนะครับ
เชิญค่ะ ค่ะ
เป็นรองประธานกรรมการชุมชน อาชีพส่วนตัวก็จะเป็นเกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์ครับ
ค่ะทางด้านของคุณลุงมูชูค่ะ
ครับ ผมชื่อบุญชูว่องไวชนนะครับ
ค่ะ
เป็นอาชีพค้าขายพลอยนะครับ อยู่จันทบุรีเดิม
ค่ะ
ก็ย้ายเข้ามาอยู่ในที่
อืม หมู่บ้านเอื้ออาทร
บ้านเอื้ออาทรครับผม
ค่ะคุณเฉลิมพรค่ะ
ครับผมผมชื่อเฉลิมพร ณทีเจริญนะครับ
ค่ะ
อาชีพคือเกี่ยวกับตู้น้ำหยอดเหรียญแล้วก็เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับแล้วก็ช่วยครอบครัวดูแลธุรกิจครับ
ค่ะ อืม อืมขออนุญาตเรียนถามคุณลุงทั้งสองท่านด้วยนะคะค่ะเชิญเลยค่ะ มีมีไมค์กันหรือเปล่าคะ
ตรงนู้นมีไมค์ไหมฮะ
เจ้าหน้าที่รบกวนให้ไมค์นิดนึงค่ะ เชิญเลยค่ะ
ผมสมชายเด็กสูงเนินครับ
ค่ะ
ทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ครับทำอาชีพเกี่ยวกับรับจ้าง
ประชาสัมพันธ์ภายในหมู่บ้านด้วยหรือเปล่าคะ
ครับผม
ครับ
อ๋อ ถ้าเกิดว่าในหมู่บ้านนี่มีมีเรื่องอะไรหรือว่ามีการจัดงานอะไรเนี่ยสามารถแจ้งคุณลุงให้ประชาสัมพันธ์เป็นอีกหนึ่งตัวแทนให้กับชาวบ้านได้เหมือนกันใช่ไหมคะคุณลุงค่ะ
ชื่อนริศรศรีชัยนะครับหรือชาวบ้านเรียกว่าลุงก้อน นะครับอดีตเคยรับราชการนะครับกรมพัฒนาสังคมมั่นคงความมนุษย์นะครับ
อืม ค่ะ
หลายปีทีนี้
อ่า
<coughs> เมื่อมาอยู่อาศัยบ้านนี้ก็เลยอาสาสมัครมา
ค่ะ ค่ะ
เป็นนายทะเบียนนะครับ
อื
ก็
ม
สำรวจตรวจตาดูใครเข้าใครออกว่า
ค่ะ
อยู่จริงไม่จริงอะไรเงี้ยตอนนี้ต้องเริ่มเริ่มทำไปได้บ้างแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็อาชีพปัจจุบันก็ช่วยแฟนนะครับค้าขายครับเป็นอสมของหมู่เจ็ดช่วยทางราชการบ้าง
อืม หมู่เจ็ดหนองปลือหรือว่าที่เนี่ย
หมู่เจ็ดหนองปือนะครับ
ค่ะ
ทางโรงพยาบาลตันหมันอนามัยตันหมันนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็จะช่วยกันไปเพราะทั้งหมดเนี่ยที่มาเนี่ย
ค่ะ
อาสาสมัครมา
ค่ะ
ไม่มีเงินเดือนครับ
ไม่มีเงินเดือนนะคะท่านผู้ชมทำด้วยแรงใจล้วนๆเลยละค่ะ มาถึงประธานชุมชนกันบ้างนะคะ ซึ่งตอนนี้ทราบไหมเอ่ยว่าทั้งหมดนะคะ ลูกบ้านอยู่ในหมู่บ้านเอื้ออาทรเนี่ยมีสมาชิกทั้งหมดกี่ครัวเรือน กี่ครอบครัวด้วยกันคะ
ตอนนี้มีที่เรามีอยู่ปัจจุบันคือ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ หลังคาเรือนนะครับ
อืม
ที่การที่ที่เราดูแลอยู่นะครับ
ค่ะ ส่วนใหญ่นี่เขามาจากไหนกันบ้างคะ
ส่วนใหญ่แล้วก็คือเป็นประชาประชาชนที่เขาได้จองมาแล้วในเมื่อ เจ็ด ปีที่แล้วนะฮะก็เป็น
อาจอาจอาจจะมีภูมิลำเนาเดิมอยู่
อ๋อ ค่ะ
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศไทยเหรอคะ
ครับผม
แล้วก็อยากจะย้ายมาอยู่ที่เมืองพัทยา
อ่า
ก็เลยพอรู้ว่าที่เนินพระหวานมีหมู่บ้านเอื้ออาทร ก็เลยได้มาตั้งรกรากกันที่นี่ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับเพื่อหวังว่าจะมีชีวิตที่ดีขึ้น
อ่า อืม แล้วตอนนี้มีชีวิตที่ดีขึ้นหรือยังคะ
ก็คิดว่าหนึ่งเดือนถัดจากนับจากหนึ่งเดือนมานี่คิดว่าดีขึ้นนะครับ
เห็นได้ว่า ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เนี่ยได้จะเห็นได้ว่ามีการคัดเลือกนะคะ อาสาหรือว่าเป็นตัวแทนคนที่ดูแลประชาชนนะคะ เป็นปีแรก คิดว่าปีนี้เนี่ยจะเป็นยังไงคะคุณรณชัย
ครับผมก็ทางเราเดี๋ยวก็คือเราอาสาขึ้นมาเพื่อดูแลนะครับ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือมาเพื่อแก้ปัญหานะครับ
ค่ะ
ปัญหาจากชุมชนของชุมชนของบุคคลที่อยู่ในชุมชนนะครับ
อืม ค่ะ
เพื่อที่ว่าเขามีปัญหาอะไร
ค่ะ
เขาก็จะมาบอกกับทางคณะกรรมการเรา
อื
และทางคณะกรรมการเราเนี่ยก็จะร่วมร่วมประชุมหรือปรึกษาหารือกัน
ม ปรึกษาหารือกันค่ะ
แล้วก็เสนอเรื่องเป็นส่วนกลางครับระหว่างประชาชนและเราคือส่วนกลางในการที่จะไปติดต่อประสานงานกับองค์กรอื่นๆนะครับ
ค่ะ อืม อีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ
อีกทีหนึ่งใช่ครับผม
ค่ะแล้วภายในโครงการเนี่ยนะคะ มีพื้นที่เยอะน้อยมากแค่ไหนคะ
โอ้เราค่อนข้างกว้างนะฮะค่อนข้างกว้างมากครับ
กว้างใหญ่มากเลยค่ะ
ครับแล้วต้องมีการจัดสรรพื้นที่กันอีกมากมายครับ
อืม รองรับได้ หนึ่งพันสองร้อย ครัวเรือน ตอนนี้ยังมีห้องว่างอยู่ไหมคะ
ก็ยังมีอยู่บ้างครับ
เออ
ค่ะ
ยังมีอยู่บ้างครับ
พอมีนะฮะพอมี
ยังพอมีใช่ไหมคะ
ครับ
หากท่านไหนเนี่ยที่ยังไม่รู้นะคะว่าจะไปไหนดี จะเชิญยังไงคะ ที่ภายในหมู่บ้านเอื้ออาทรตอนนี้เนี่ยยังมีห้องพักที่จะสามารถรองรับประชาชนที่ยังไม่มีที่อยู่อาศัยได้ค่ะ
ต้องเข้าไปดูครับต้องเข้าไปดูแล้วก็แล้วก็เออไปชอบถ้าชอบก็ติดต่อกับทางสำนักงานบ้านเอื้ออาทรได้ครับ
เข้าไปดูเองเลย ค่ะ ค่ะ ตอนนี้มีระบบการดูแลรักษาความปลอดภัยกันยังไงบ้างคะ ภายในหมู่บ้านค่ะ
คือเกี่ยวกับระบบความปลอดภัยเนี่ยนะฮะเดิมเนี่ยเป็นบริษัทบูรณาการ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมาดูแลจากต่อจาก การเคหะแห่งชาตินะครับ
ค่ะ
การรักษาความปลอดภัยตอนนี้เนี่ยเมื่อเมื่อเริ่มมีประชากรเข้ามาอยู่ในอาศัยอยู่ในชุมชนเยอะๆเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้ปัญหาต่างๆก็เริ่มขึ้น แต่ว่าทางคณะกรรมการเนี่ยก็ได้ปรึกษาหารือกันเกือบทุกวัน
อืม
นะฮะเกี่ยวกับเรื่องวางนโยบายต่างๆ การเข้าออกการตรวจสอบชุมชนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็การประสานงานกับทางสถานีตำรวจภูธรหนองปลือ
อืม ค่ะ
ประสานงานขอความปรึกษาเกี่ยวกับการวางนโยบายป้องกัน
ค่ะ
กับเทศบาลหนองปลือครับผม
อืมค่ะ มีกล้องวงจรปิดติดอยู่ภายในหมู่บ้านด้วยไหมคะ
ยังไม่มีครับตอนนี้
ตอนนี้ยังไม่มีครับ
ยังไม่มี
ครับ
อยากได้ไหมเอ่ย
แน่นอนครับ
อยากได้สิครับ
อยากได้อย่างนี้ ตอนนี้เนี่ย
มากครับมาก
อยากได้มากครับ
ให้เป็นกระบอกเสียงค่ะ ทางรายการของเราอยากจะให้เป็นกระบอกเสียงนะคะ พูดยังไงก็ได้ เพื่อที่จะให้หมู่บ้านนี้นะคะ ได้รับเกี่ยวกับ เอ่อ เครื่องมือนะคะ ในการรักษาความปลอดภัยตรงนี้ค่ะ
โอ้ขอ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 บพระคุณแทนชุมชนเลยนะครับ
เชิญเลยค่ะ ค่ะ
อันนี้นี่อยากพูดมากมากเลยวันนี้
ยินดีค่ะ วันนี้เชิญเลยค่ะ
<laughs> ก็เลยกราบเรียนผ่านทางบางละมุงบางละมุงเคเบิลเคเบิลทีวีนี่นะฮะ
บางละมุงค่ะค่ะ ค่ะ
เอ่อถ้าทางบางละมุงเคเบิลทีวีเนี่ยจะเมตตา
ประสาน
อืม
เมตตานะครับ หรือว่าเอ่อ
หน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องค่ะ
สนับสนุน ทางบางละมุงเคเบิลเนี่ยสนับสนุนเองหรือว่าเอ่อเป็นสื่อช่วยประสานกับองค์กร
ค่ะ
ของรัฐและเอกชน
ของรัฐหรือองค์กรเอกชน
ค่ะ ค่ะ
ต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ก็จะขอบพระคุณยิ่งครับ
อืม อยากได้กี่ตัวคะ
อยากได้
โอ้โห
อยากได้จริงๆแล้วเนี่ย
เพราะว่ามันพื้นที่มันค่อนข้างกว้างมากใช่ไหมคะ
กว้างครับใช่ใช่เรา
ใช่ใช่ฮะ
อืม
มีมุมที่เป็นมุมอับหลายมุม
เป็นเป็นมุมที่สัญจรนะ
ค่ะ
ใช่
ครับหลักๆแล้วก็มุมอับ
ประมาณสิบ
ครับ
อืม
โอ้
อาทิเช่นหมู่บ้านเราติดกับ
ก็นับนับนับสิบจุดนับ
อืม
ใช่
อ่าประมาณ
สิบจุด
อย่างไรก็แล้วแต่อยากจะให้มันเพียงพอนะคะ
สิบ ครับ
ครับ
ต่อการที่เรียกว่าเป็นการสร้างขวัญและก็กำลังใจของประชาชนที่อยู่ภายในหมู่บ้านเองด้วยนะคะ จะได้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เหมือนช่วยสอดส่องดูแลไปได้อีกเปราะหนึ่งเลยนะคะ
ครับ
มาพูดถึงทางด้านของเหรัญญิกกันบ้างนะคะตอนนี้เนี่ยขยะภายในหมู่บ้านเนี่ยล้นหรือว่าเอ่อมีการจัดสรรในเรื่องของขยะอย่างไรได้บ้างคะ
ครับผม ครับผมสำหรับเรื่องขยะเองก็เป็นปัญหาหนึ่งที่ทางคณะกรรมการทุกคนเล็งเห็นความสำคัญของมันอยู่เหมือนกันครับ
เริ่มมา
ค่ะ
ทีนี้เรื่องขยะเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เราต้องอาศัยจิตสำนึกของชาวบ้านด้วย
ค่ะ
อาศัยความร่วมมือของชาวบ้านหลายๆคนช่วยกันดูแลสอดส่องพวกนี้ครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็สำหรับเรื่องการจัดการทุกวันนี้ทางโครงการเองก็ได้มีการจัดการอยู่แล้วเป็นประจำครับ
อืมค่ะ
อาทิตย์หนึ่งเนี่ยจะมีการเก็บขยะอยู่แล้วสองครั้งต่ออาทิตย์ครับแต่ทีเนี้ยทางเรากำลังประสานงานว่าขอเพิ่มเป็นสามครั้งได้ไหมหรืออะไรได้ไหม
อืม ค่ะ
ซึ่งทางเนี้ยต้องใช้งบประมาณ ซึ่งทางคณะกรรมการทุกคนเนี่ยมาทำงานด้วยอาสาสมัครด้วยใจและไม่มีงบประมาณครับ
อืม
เราต้องจัดการแก้ไขปัญหาทุกอย่างโดยที่ไม่มีงบประมาณเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
คิดว่าตอนนี้ภายในหมู่บ้านมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนคะ
ปัญหา เราทางคณะกรรมการเนี่ยแบ่งปัญหาออกเป็นสองข้อใหญ่ๆนะครับ
ค่ะ
ปัญหาแรกคือเป็นปัญหาเร่งด่วนเกี่ยวกับ
อืม
เรื่องจำเป็นเกี่ยวกับเรื่องที่ต้องแก้ไขนะครับ
ค่ะ
อย่างล่าสุดเนี่ยมีเรื่องเกี่ยวกับท่อระบายน้ำมันตัน
อ๋อ
สาเหตุที่ตันเนี่ยทางเราได้ได้ลงไปสำรวจพื้นที่แล้วครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าเคยมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมมาก่อน
ค่ะ
ทำให้มีเศษดินทรายเนี่ยเข้าไปอยู่ในท่อและอีกปัญหาหนึ่งก็คือเกิดจากที่ชาวบ้านนะครับ
อื ม ค่ะ
ต่อเติมบ้านแล้วก็เหมือนกับว่าเศษหินเศษปูนนะครับไหลลงมาในท่อ
ค่ะ
ทำให้มันไม่สามารถระบายได้ ซึ่งปัญหาเนี้ยเกิดขึ้นมาสามเดือนแล้ว
จริงๆ แล้วเนี่ยการที่ชาวบ้านที่บอกว่ามีการต่อเติมใช่ไหมคะเป็นชาวบ้านรอบนอกหรือว่าภายในหมู่บ้านคะ
ครับผม จริงๆแล้วหน้าบ้านเขาเลยครับที่มีปัญหา
ในหมู่บ้านครับ
ภายในหมู่บ้านครับ
เนี่ย ภายในหมู่บ้านเลยครับ
สามารถต่อเติมได้ด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ครับเออเป็น
ต่อเติมได้
เป็นเป็นเป็นบางจุด
ประมาณว่าที่จอดรถนะฮะ
เป็นบางจุด
มันจะใกล้ท่อไงฮะ
อืมเขาจะมีการทำเอ่อผ้าใบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เอาปูนขึ้นมาครับผม
เอาทรายเข้ามากองหน้าบ้าน
อ๋อ
ครับผม
และทีนี้เกิดมีฝนก็ทรายก็ลงใน
ค่ะ
เศษวัสดุเนี่ยฮะ
ถัง ครับ
ค่ะ
ที่จากการก่อสร้างเนี่ยก็จะลงตามท่อแล้วก็ไปอุดตันอยู่ภายในท่อ
อ๋อ ทำให้การค่ะ
ที่ปัญหาใหญ่เลยอ่ะมันคือทางกำแพงแล้วเนี่ยมันมีช่องว่างนะครับและติดข้างหลังเราเราจะเหมือนเป็นหลุมกระทะนะครับเพราะติดสามร้อยไร่เขาถมมาสูง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อีกข้างหนึ่งก็เป็นป่ามัน
ค่ะ
และทีนี้มันมีช่องที่เปิด
ค่ะ
ทางโครงการเมื่อก่อนเนี่ยเขาตั้งใจว่าจะทำทางออกเนี่ยสองสามทาง
อืม ค่ะ
แต่ทางนี้ไม่ได้ใช้จังหวะฝนตกมาทรายมันก็ไหลเข้าบ้านเราเพราะเราที่ต่ำ
ค่ะ อืม
ตรงนี้เป็นปัญหาหลัก
ค่ะ
นะครับและให้เข้าไปขังท่อหรืออะไรเนี่ยหรือชาวบ้านที่ทำมานั่นแหละมันเป็นปัญหาที่สอง
ค่ะ ค่ะ อืม
หลักใหญ่คือกำแพงที่มันมันไม่ได้ปิด
ค่ะ
ดินฝนตกเราอยู่ที่ต่ำมันก็ไหลเข้า
ค่ะ
ครับผม
ทีนี้รู้ปัญหาการแก้ไขกันหรือยังคะ รู้ปัญหาไปแล้ว
เราก็
แล้วก็การแก้ไข
เรารู้ครับเรากำลังจะขอประสาน
จะดำเนินการยังไงคะ
กำลังครับผม
งานครับ
ครับผม
กับทางเทศบาล
อืม
ทางหนองปือว่าจะขอความกรุณาว่าให้คำแนะนำอะไรพวกเราได้บ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
แต่ถ้าหากช่วงนี้นะคะ ติดตามกรมอุตุนิยมวิทยาจะเห็นได้ว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีฝนตกหนักมาอีกแล้วนะคะพายุฤดูร้อนจะเกิดขึ้นในพื้นที่บ้านบ้านเราประเทศไทยของเราอีกแล้วถ้าหากว่ามีเรื่องน้ำท่วมเกิดขึ้นล่ะคะ
ครับครับ ครับ
ชาวบ้านจะดำเนินการแก้ไขยังไงคะ
ตรงนี้เป็นปัญหาใหญ่ครับ
ยังคงแก้ไขอยู่
เพราะว่าเรายังไม่ได้ปิด
ค่ะ
น้ำจะไหลเข้ามาเหมือนอย่างทะเลโคลนเข้ามาอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ครับ
อืม ค่ะ
ก็คือว่า
เพราะฉะนั้น
ครับถ้าเกิดก็คือว่าถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องน้ำเนี่ยมันไหลออกมาท่วมล้นอีกเราก็คือต้องช่วยกันค่อยๆแก้ไขอะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในแก้ไขในเหตุการณ์เฉพาะหน้าไปก่อนเพราะสิ่งที่เราทำได้ในตอนนี้ก็คือว่าคือให้เขารู้แล้วตอนนี้คือเรามีการส่งเรื่องแล้วให้ทางผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยได้รับทราบแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ทีนี้ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นของการดำเนินงานว่าเอ่อทางผู้มีส่วนเกี่ยวข้องจะทำอย่างไรทางเทศบาลจะทำอย่างไร
อืม
เราก็คงจะต้องแก้ไขปัญหากันต่อไปอยู่ครับ
ค่ะ
ก็ต้องแก้ไขเป็นแบบเฉพาะหน้าไปก่อนในในตอนนี้
ค่ะ อืมครั้งนั้นจำได้เลยนะคะ หมู่บ้านเอื้ออาทรเคยประสบกับปัญหาน้ำท่วมใหญ่ใช่ไหมคะ
ครับผม
ที่ว่ามีนายทุนใช่ไหมคะ ไปสร้างเป็นที่เยอะๆใช่ไหมคะ
ครับผมครับผมถูกต้อง
แล้วมันมีน้ำไหลลงมา
ครับผม ครับ
ตอนนั้นเนี่ยมีการดำเนินการยังไงกันบ้างคะ
ก็ทางบ้านเอื้ออาทรเนี่ยคิดว่าได้เข้าไปคุยกับที่สามร้อยไร่แล้ว
ค่ะ
ทางพวกเราก็ไม่ได้เข้าไปมีส่วนรู้เห็น
ค่ะ
นะครับทีนี้ก็ก็คงอยากจะยังเป็น ยังเป็นพิพาทกันอยู่หรือเขาจะคุยอะไรกันอยู่เราก็ไม่ทราบ
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่ปัญหาเร่งด่วนนะมันมีช่องว่าง
ค่ะ
เราก็อยากจะปิดตรงนี้กันก่อนไม่ให้น้ำเข้ามาได้
อืม
เท่านั้นเราก็คงจะเบาบางได้
ค่ะ
ส่วนท่อที่ตันหรืออะไรเราก็ทำกันไปเหมือนคนในหมู่บ้าน
อืม
บ้านเรามันคนเยอะ
ค่ะ
หน้าบ้านใครก็ช่วยกันครับ
ปัญหามันก็มาก
อ่าร่วมแรงร่วมใจกัน
ครับ
ร่วมแรง
ครับผม
นะคะ
ร่วมใจกัน
ครับผม
เหมือน
ครับ
เท่านั้น
เป็นครอบครัวเดียวกัน ยังไง
ครับ
ใช่ครับ
ก็ซะนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาเนี่ย เรียกได้ว่าน้ำท่วมใหญ่กลับมา
ครับ
ครับ
อยู่ในหมู่บ้านของเราอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง
ครับครับเราก็กลัวเพราะนี่เดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนก็หน้าฝนเรากำลังคิดกันอยู่เราจะแก้ไขยังไง
เออ ค่ะ ค่ะ
ทางราชการหรือทางอะไรฝ่ายไหนจะมีให้ให้ความคิดเห็นพวกเราแบบไหนบ้าง
แต่ณเวลานี้ก็คงจะต้องช่วยเหลือตัวเองไปก่อนนะฮะ
อืม <chuckles> ค่ะ
ก็ก็ก็ต้องช่วยเหลือตัวเองไปก่อนอืม
ค่ะ คิดว่าการที่ได้มาดูแลประชาชนนะคะ ทั้ง เอ่อ ทั้งห้าท่านเนี่ยนะคะ อันนี้คือหมดหรือยังคะ
ยัง
ยัง
ไม่หมดครับ
ครับ
ยัง
ยัง
ทั้งหมด
เรามีคณะ
ครับ
เรามีเก้า
กรรมการทั้งหมด
บางบางท่านก็
ท่านครับ
ค่ะ
ติดภารกิจส่วนตัว
อืมอันนี้คือส่วนหนึ่งนะคะ
ครับผม
ครับผม
ที่ได้ เอ่อ มาออกรายการกันในวันนี้ ขอถามประธานก่อนเลยนะคะ ในฐานะที่เป็นประธานเนี่ย คิดว่าเรื่องไหนนะคะ ยังคงต้องมีการพัฒนาภายในหมู่บ้านเอื้ออาทรค่ะ
โอ้เรื่องการพัฒนานี่มีหลายอย่างนะครับก่อนอื่นเราตั้งกลุ่มขึ้นมาหนึ่งคือแก้ไข
ค่ะ
สองคือการพัฒนานะครับก็เราก็มีพัฒนาในเรื่องของกิจกรรมทางสังคมทางที่จะให้เอ่อ
อืม
คนประชาชนในหมู่บ้านเนี่ยได้มาร่วมกันพัฒนาเพื่อประโยชน์ของพวกเราเพื่อประโยชน์ของคนในหมู่บ้านเองนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
อาทิเช่น ที่เราวางกันไว้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาสิ่งแรกเลยคือเรื่องการจัดทำ
ค่ะ
ทะเบียน
ค่ะ
ประชากร
ค่ะ
ครับผมที่เราจะต้องรู้ว่าผู้คนในหมู่บ้านเนี่ยในแต่ละหลังมีกี่
หลังคาเรือน
กี่ท่านมีกี่หลังคาเรือนแล้วแล้วแต่แต่ละหลังมีประชากรกี่ท่าน
อืม
ทำอาชีพอะไรมีการว่างงานไหม
ค่ะ อืม
มี
ผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุหรือเปล่า
ค่ะ
คนพิการ
แล้วคนพิการด้วยใช่ใช่แล้วก็ในเรื่องของ
อืม
การทำประชาคมการประชุมประชาคม
ค่ะ
ครับผมเมื่อเรารู้เอ่อในตรงส่วนของประชากรแล้วก็คือ
ค่ะ
ความต้องการ
ความต้องการของประชากรที่อยู่ในชุมชนของเรา
อืม ค่ะ
ครับว่าเขาต้องการ อะไร
ค่ะ
ครับผมแล้วก็เราจะได้จัดให้เขาถูก คันเอ่อเกาในส่วนที่คันนะฮะก็คือว่าเอ่อให้เขาจะได้รับว่าเราได้ทำจริงๆ
อืม ค่ะ
แก้ปัญหา
ค่ะ
แก้ปัญหาให้เขาจริงๆ
ในจุด
อืม และคนสุรินทร์ล่ะคะ
ครับ
อยากจะพัฒนาอะไรในหมู่บ้านบ้างคะ
จริงๆแล้วถ้าต้องพัฒนาเนี่ยก็ เกือบเกือบทุกอย่างนะฮะ เกือบทุกเรื่อง แต่ว่าไม่เป็นไรฮะ เราก็จัดจัดความเร่งด่วนเหมือนกับที่เหรัญญิกเราได้กล่าวไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ อย่างปัญหาเร่งด่วนก็อย่างปัญหาที่คุณลุงบุญชูบอกก็คือเรื่องปัญหาน้ำท่วมเนี่ยอันนี้เร่งด่วน
อืม ค่ะ
ท่อตันที่ถ้าดูจากในทีวีแล้วก็จะเห็นมันขังในรางวีทั้งสองข้าง
อ่า ค่ะ
อันนั้นเร่งด่วนแล้วก็ได้ดำเนินการไปบางส่วน ทีนี้
ค่ะ
มันก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้รับการรับปากจากท่านนายก
ค่ะ
เทศมนตรีเนี่ยเดี๋ยวส่ง
ค่ะ
เอ่อ เกี่ยวกับด้าน สุขาภิบาลเข้ามาช่วย
อืมค่ะ
ท่านรับปากแล้วเราก็อุ่นใจแล้วก็ ขอขอบพระคุณท่านให้ในหน้าที่นี้
ค่ะ
ครับ
ครับ
อ่า แล้วคุณลุงบุญชูคะในเรื่องของระบบสาธารณูปโภคภายในหมู่บ้านนี่โอเคไหมคะ
ก็โอเคอยู่ครับสาธารณูปโภคก็โอเค
ค่ะ มีความสะดวกสบายใช่ไหมคะ
ครับครับ ที่นี่มันมีทางสังคมสงเคราะห์เด็กสตรีคนชรา
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ประสานงานกับสังคมสงเคราะห์ไปเผื่อมีอะไรแล้วก็ทางทางสังคมสงเคราะห์เขาก็ให้ความยินดีเข้ามาให้ความร่วมมือ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ครับ
เอ่อ เรียนถามเหรัญญิกนะคะ ว่าความต้องการเนี่ยเชื่อได้ว่าประชาชนที่อยู่ภายในหมู่บ้านเอื้ออาทรมีความต้องการที่แตกต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางด้านของอาสาทุกคนเนี่ยได้มีการไปสำรวจชาวบ้านไหมคะว่าอยากต้องการอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับครับ
ครับผม เราได้มีการสำรวจทางกับชาวบ้านนะครับโดยใช้เอ่อช่องทางของทะเบียนกับประชาสัมพันธ์เนี่ยครับ
ค่ะ อืม
เข้าไปพูดคุยพบปะชาวบ้าน
ค่ะ
และบางครั้งเราเองก็ได้รวมตัวกันเดินพบปะชาวบ้านเหมือนกันครับ
อืม
ทีเนี้ยทางทะเบียนกับประชาสัมพันธ์เนี่ยเขาจะสามารถพูดคุยได้ดีกว่าเพราะว่าเขาค่อนข้างสนิทกับชาวบ้าน
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราเองก็จะสามารถ ขอสอบถามและประสานงานว่าเขามีความต้องการอะไรส่วนตัวหรือ
ประสานงาน
ค่ะ
เปล่าหรือว่าอะไรซึ่งตอนเนี้ยทางเรากำลังประชาสัมพันธ์ให้เขาทราบถึงเกี่ยวกับสิทธิ์ของเขา
ค่ะ อืม
ว่าเนี่ยที่ทางโครงการเนี่ยได้มีใบร้องเรียนให้เขานะเขาสามารถเข้ามาที่ทางโครงการแล้วก็เขียนใบร้องเรียน
ค่ะ ค่ะ
ทิ้งไว้ได้เลยซึ่งทางเราเนี่ยจะมานั่งตรวจสอบแล้วก็จัดเป็นหมวดหมู่
ค่ะ
ว่าอันไหนคือสิ่งที่เราต้องแก้ไขก่อนแก้ไขหลังหรือว่าเป็นเรื่องของการพัฒนาเราได้แบ่งหมวดหมู่ไว้อย่างนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ทีนี้นะคะขอเรียนถามคุณลุงสมชายบ้างนะคะ ในฐานะที่เอ่อ
อ่า
เป็นผู้ประสานงานอีกทีหนึ่งนะคะ
ประชาสัมพันธ์ ครับผม
ระหว่างอาสาซึ่งเป็นตัวแทนกับชาวบ้านนั่นเองนะคะ ทีนี้ในเรื่องที่การประชาสัมพันธ์เนี่ยค่ะคุณลุงคะ มันมักจะมีปัญหาด้วยก็ดี หรือว่าอาจจะมีเรื่องที่แบบว่าคุยกันแล้วโอเคตกลงกันด้วยดีนะคะ เคยเจอกับประชาชนที่มีปัญหาค่อนข้างที่จะแก้ไขกันยากลำบากไหมคะคุณลุง
ครับก็เคยครับแต่ก็ต้องใช้ความใจเย็นนะครับคุยเข้าไปถึงแล้วก็
อืม คุยยังไงเอ่ย คุยใจเย็น
อย่างเช่นก็เลี่ยงปัญหาที่ว่า
ค่ะ
บางจุดที่ตอบคำถามไม่ได้แล้วตอบคำถามได้ก็ยังพูดเคลียร์ให้เขาเข้าใจแล้ว
อืม ค่ะ
จะเรื่องติดตามงานให้เขาอะครับ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้อยากจะวอนขอหน่วยงานนะคะ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย ยัง เอ่อ ชาวบ้านเนี่ยคงยังต้องการในสิ่งที่ได้รับความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะตอนนี้เนี่ยในจุดไหนบ้างคะที่ชาวบ้านเขายังคงต้องการอยู่
ครับ
ทราบไหมเอ่ย
ครับก็มีเรื่องพวกขยะพวกนี้ครับขยะแล้วก็สถาน
อืม
ที่สนามเด็กเล่น
ค่ะ
กีฬาในสนาม
อืม อาจจะมีประชาชนบางท่านนะคะที่มีครอบครัวเป็นเด็กเป็นเด็กน้อยๆนะคะที่ยังอาจจะซุกซนอยู่
ครับ ครับ ครับ
อาจจะมีสนามเด็กเล่นให้เด็กๆเนี่ยไว้รองรับด้วย
ครับ
อ่ะ ทางด้านของคุณลุง อ่า คุณลุงก้อนใช่ไหมคะ ตอนนี้เนี่ยพบปัญหาในชุมชนบ้างไหมคะคุณลุงคะ
ตอนนี้ ก็ได้เป็นเอก็นายนายทะเบียนนะครับคือในหมู่บ้านแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ลุงก็เรียกว่าสำรวจสำโนครัวประชากรนะครับทะเบียน
อืม
ทุกหมู่บ้าน
ค่ะ
ได้เริ่มทำไปบางจุดแล้วครับ
ค่ะ
เขาก็ให้ความร่วมมือดี
อืม
นะครับ ก็สอบถาม
ค่ะ
เขาเขาก็ถ้ามันก็จะทำยากอยู่บางอย่างเพราะว่าที่อยู่จริงในทะเบียนน่ะ ท่านนายกเทศมนตรีท่านบอกว่ามีประมาณ สี่พัน คน แต่ความจริงมันไม่ใช่มันอยู่เยอะกว่านั้นนามแฝงนะครับ
อืม ค่ะ เกินกว่านั้นใช่ไหมคะ ค่ะ
นามแฝงที่มาเช่าบ้านอยู่นะครับบ้านตัวจริงไม่ได้อยู่ไอ้ตัวแล้วมาเช่าอยู่นี่เยอะครับแต่ละบ้านก็แปดคนเก้าคน
ค่ะ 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 ค่ะ
ทีนี้เราก็ต้องสำรวจดูว่า ถ้ารวมหมดแล้วนะในประชากรของ เอื้ออาทรตรงนั้นอ่ะ
ค่ะ
ลุงว่ามันมันเป็นหมื่นนะครับ
อืม
ประชากรของคนเป็นหมื่น
ค่ะ ควบคุมได้ไหมคะตอนนี้
ตอนนี้ลุงได้เข้าไปสำรวจดูบางจุดนะครับ
ช่วยกันอยู่ครับ
ก็
อืม ค่ะ
เขาก็ยินดีนะครับที่เราการสำรวจนี่ทางราชการของกองสวัสดิการสังคมมนุษย์ ของหัวหน้าเขาก็มาบอกให้ช่วย
ค่ะ
ให้ช่วยสำรวจให้ด้วยเพื่อจะได้ช่วยเหลือบางอย่างเช่นนักศึกเด็กนักเด็กไม่ได้เรียนหนังสือก็หลายคนเท่าที่ลุงเห็นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ใช่
คนวัยอายุ หกสิบปี
ผู้
อืม
ขึ้นไปก็
สูงอายุครับ
ค่ะ
ยังมีอยู่หลายคน
สวัสดิการผู้
ค่ะ
พิการก็มีครับ
สูงอายุ
อืม
ได้สำรวจดูแล้ว
ครับ
ค่ะ
เราต้องรีบช่วยเหลือเขา
ค่ะ
ซึ่งสทสนอเนี่ยครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยที่มาให้บอกว่า ให้ให้ช่วยหน่อย
อืม
นี่เอกสารของเราทำขึ้นเองก็มี
ค่ะ
แล้วเอกสารมาจากทางราชการก็มี
อืม
นะทั้งกองสวัสดิการสงเคราะห์
ค่ะ
นะครับเทศบาลหนองปรือให้ความร่วมมือ
ค่ะ
ดีนะครับ
ค่ะ คุณลุงคะ ถ้าเกิดว่ามีประชาชนแฝงเนี่ยเข้ามาอาศัยอยู่ทีนี้ทางทางด้านของอาสาเนี่ยค่ะเขามีการจัดการยังไงบ้างคะ
คนที่อยู่ใน แฝงนะครับแล้วก็สอบถามเขา
ค่ะ
สอบถามว่ามาอยู่อย่างไรทำอะไร
อืม
มาเช่าอยู่
ค่ะ
และทำอาชีพอะไรนะครับอันนี้เราก็ต้องสอบถามเป็นข้อมูล
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วทุกคนก็เป็นประชากร
ขอให้พูดความจริงอ่ะ
อืม
ของชุมชน
ประชากรแฝงเยอะครับ
ครับ
ค่ะ
เด็กแว้นก็มี
อ่า
นะครับอันนี้ก็ก็ดุถูกลุงดุไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ แล้วมีแบบว่ามาถ้าเกิดว่าเป็นพวกเด็กแว้นอย่างเงี้ยค่ะ เป็นกลุ่มวัยรุ่นใช่ไหมคะเขามีการมาตั้งสังสรรค์กันอยู่บริเวณตรงนั้นสร้างความรำคาญใจให้กับชาวบ้านใกล้เคียงไหมคะ
เท่าที่เท่าที่
ก็ไม่มีนะครับตรงนี้
ก็
มีอยู่ตอน
ไม่มี
รู้สึกจะ
นี้ไม่มีนะฮะ
นะครับ
มีอยู่นะครับ
ฮะ
จริงๆแล้ว
มีน้อย
น้อยฮะ
ครับ
เพราะว่า
อืม
เราก็คงจะ สอนเขา
ก็อยู่กันสงบนะครับ
ค่ะ
มันมันหมดเวลาที่หนูจะต้องมาเล่นอย่างนี้แล้ว
อืม ก็คุยแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะ
ครับ
ครับ
คะเพื่อ
ค่อยที
ผม
ที่จะไม่ให้เกิดความรุนแรง
ค่อยอาศัยว่า
ครับ
ขึ้น
ครับ
บางทีนี่ถ้าเกิดว่ามีสุราน้ำมาเอ่อน้ำเมาเปลี่ยนนิสัย
อ่า ครับ
เออก็อาจจะกลับกลายเป็นเรื่องที่แบบว่าเกิดเหตุอาชญากรรมขึ้นมาได้นะคะอ่ะทีนี้นะคะประธานชุมชนคะ
มีอยู่ครับ
ในเทศกาลต่างๆไม่ว่าจะเป็นสงกรานต์วันผู้สูงอายุ
ครับผม
ทางชุมชนเนี่ยนะคะได้มีการจัดกิจกรรมอะไรให้กับ ประชาชนที่อยู่ภายในหมู่บ้านบ้างไหมคะ
มีแน่นอนครับกิจกรรมเพื่อเพื่อชุมชน
ค่ะ
ในวันสูงอายุนะครับในเร็วๆนี้เราก็จะมีการจัดเพราะอย่างที่เราเห็นกันทางคณะกรรมการของเราก็มี
ค่ะ อืม
ท่านผู้ทรงคุณวุฒิเช่นเดียวกันนะฮะมีสูงอายุเราก็มีความ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องจัดหา จัด
ค่ะ
สิ่งที่เราจัดมาเนี่ยเราได้รับการ
สนับสนุน
สนับสนุนจากเทศบาลนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งก็เขาก็ได้ช่วยมาในการหาบุคลากรแล้วก็หามาแนะนำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจาก ชุมชนในคนบุคคลในชุมชนนะฮะ
อืม
ช่วย
ค่ะ
ช่วยช่วยกัน
อืม
มาในการจัดนิทรรศการซึ่งเขาเรียกร้องกันอยู่แล้วครับเห็นลุงลุงป้าป้าเขาก็บอกว่านะวันผู้สูงอายุขอผมเถอะหนึ่งวัน
ค่ะ ก็ อืม
อาจจะมีการร้องรำทำเพลงทำ
ใช
ค่ะ
กิจ่กรรมต่างๆร่วมกันอย่างเงี้ย
ค่ะ รดน้ำดำหัววันผู้สูงอายุอะไรอย่างนี้นะคะ
อ่า
จริงแล้วก็มีเยาวชนเยาวชนเนี่ยมาด้วยใช่มันก็เป็นการรวมกลุ่มเป็นวัน
ค่ะ อ๋อ
มาแสดงความ
ครอบครัว
ค่ะ
เคารพผู้ใหญ่
ครับ
อ่า
ครับ
ฮะ
และในแต่ละครั้งเนี่ยนะคะ ทางชุมชนเนี่ยเขาได้มีการจัดนะคะ ให้มีการเรียกได้ว่าเป็นการระดมความคิดเห็นกันภายในชุมชนไหมคะ ว่าหาก อ่า บ้านนี้ต้องการปัญหา มีปัญหาแบบนี้อยู่ แล้วต้องการการแก้ไขยังไงอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
มี
ตรงนี้ตรงนี้มันมันยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับเพราะพวกเราเพิ่งเข้ามาก็ยังไม่ได้ถามความต้องการของเขาเท่าไหร่เราก็จะแก้งานหลักๆที่ว่ามันงานจำเป็นเร่งด่วนก่อน
ครั้งแรก อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
และทีนี้เราคนในหมู่บ้านแล้วเดี๋ยวก็ค่อยๆคุยก็ต้องมีการประชุมลูกบ้านว่าเออเราจะทำแบบนี้นะพวกท่านต้องการขาดเหลืออะไรก็ปรึกษากันมานะครับค่อยคุยกันนั่นมันเป็นโอกาสต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ เวลาเหลือน้อยเต็มทีแล้วนะคะ ก็อยากจะให้ประชาสัมพันธ์นะคะ สำหรับผู้ที่พักอาศัยอยู่ภายในหมู่บ้านเอื้ออาทรเนินพลับหวานนะคะ ใครจะเป็นตัวแทนพูดเอ่ย
ขอให้
อ่า
ก็เดี๋ยวขอ
ท่าน
อ่า
ท่านประธานกับรองประธาน
อ่าได้เลยค่ะประธานคะ
นะครับ
จะฝากพี่น้องประชาชนนะคะ ที่อยู่ในความดูแลของประธานยังไงบ้างคะ ไว้วางใจในการบริหารงานครั้งนี้ค่ะ
ครับ ตอนนี้เรามีกรรมการของหมู่บ้านของชุมชนของเราเองแล้วนะครับ
ค่ะ
เราก็ ร่วมมือกันแล้วก็ขอให้ชาวบ้านเนี่ย เข้าใจแล้วก็ร่วมมือกันมาใช้สิทธิ์ในการพัฒนาชุมชนร่วมกันนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็เพื่อ เพื่อที่เราจะเป็นชุมชนที่เข้มแข็งต่อไปครับ
ค่ะ
มีความเป็นอยู่ที่ดีในชุมชนนะครับ
ครับ
อืม
ระดมความคิดระดมประสบการณ์
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นใหม่หรือคนรุ่นเก่าทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วม
อืม ค่ะ
ส่วนร่วมในชุมชนของเรา
อืม
ทุกๆท่านนะครับแล้วก็เราก็ขอรับปากนะครับจากคณะกรรมการทุกท่านเนี่ยว่า
ค่ะ
เราจะ พยายามทำให้ดีที่สุด
ค่ะ
นะครับที่ให้ชุมชนนี้เนี่ย มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทุกๆคนมีความสุข อยากจะเห็นรอยยิ้มของทุกๆคนในชุมชน
ใช่ครับ
ค่ะ
ยิ้มอย่างมีความสุขครับ
อืม มั่นใจอยู่แล้วนะคะ ว่าประชาชนคงจะให้โอกาสในการนะคะ ในการดูแลพี่น้องประชาชนภายในหมู่บ้านเอื้ออาทรนะคะ ของทั้ง เก้า อาสาสมัครนะคะ ที่ได้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อที่จะดูแลพี่น้องประชาชนที่อยู่ภายในหมู่บ้านเอื้ออาทรนะคะ
ครับ
อย่างเรียกได้ว่าไม่มีค่าแรง ทำด้วยใจล้วนๆ
ไม่มีค่าแรงครับใช่
ไม่มีครับ
อืม น่ายินดีเป็นอย่างมากเลยนะคะ วันนี้นะคะ รายการประเด็นเด็ด สิบเอ็ด โมงค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทางด้านของคุณรณชัย ณัฐีเจริญ ประธานกรรมการค่ะ คุณสุรินทร์อำมัดอำมาตยนูนะคะ รองประธานกรรมการค่ะ คุณบุญชู ว่องไวชนนะคะ รองประธานกรรมการรวมไปถึงนะคะ คุณเฉลิมพร ณัฐีเจริญเหรัญยิกนะคะ แล้วก็คุณลุง เอ่อ สมชายเหล็กสูงเนินประชาสัมพันธ์ค่ะ คุณนริศรศรีชัย ลุงก้อนนายทะเบียนนั่นเองนะคะ วันนี้ขอบคุณทั้งห้าท่านค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีนะคะ ช่วงหน้าอยู่ที่นี่ประเด็นเด็ด สิบเอ็ดโมงมีอะไรที่น่าติดตามเดี๋ยวกลับมาสักครู่ค่ะ มิตรยนต์พัทยาตัวแทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออก